ค่ะ มาถึงแล้วนะคะ NA-WANA
เลี้ยวซ้ายแล้วจุดหมายของ
ไม่ได้ชันมากนะ เดี๋ยวเรากางเต็นท์กันนะครับ วันนี้มาที่ NA-WANA แคมปิ้ง
ตอนนี้อยู่ที่แคมปิ้ง NA-WANA บรรยากาศก็จะเห็นต้นยอง ด้านหลัง
สวนส้มโอครับ เดี๋ยวเราจะลองลงไปที่ลำธาร ลานอยู่สองแบบคือแบบริมน้ำ กับอีกแบบหนึ่งก็คืออยู่ในป่า นี้เราเดินไปตรงโซนที่เป็นป่า
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามานอนแคมป์ที่ NA-WANA รีสอร์ทนะคะ
จากทางเข้ามุมมองครับผม เราอยากนอนกลางฝน ฝนมาแล้วครับเพื่อนๆ มืดมาแล้วครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำครับเพื่อน ห้องน้ำกว้างใหญ่มาก เป็นของผู้ชายนนทางนู้นเป็นของผู้หญิง ตรงนี้เป็นออฟฟิศครับ ห้องน้ำ โอ้โห ฝนมาแล้วครับ นี่เป็นที่ล้างจาน เยอะแยะเลย มาแล้วครับฝนมาแล้ว ฝนจะมาแล้วครับทุกคน โอ้โหกิ่งไม้ กางเต็นท์ อยู่ในป่าก็กิ่งไม้อาจจะหักได้นะครับ
ก็ออกไปซ่อมเต็นท์นะคะ
มันเทลงมาแล้ว
บรรยากาศมานอนแคมป์ค่ะฝนตก
มาถ่ายรูปกลางฝน ยังไม่ได้กินข้าวเลยครับเนี่ย ฝนตกลงมาสักก่อน ตรงนี้เราดีไซน์ให้น้ำไหล นะครับ น้ำไหล
น้ำนองค่ะน้ำนองค่ะน้ำนองค่ะ
เพื่อนๆ ข้าวก็ยังไม่กิน ฝนมันตก หลังๆมันจะโตชิวๆอยู่ในเต็นท์เลย ข้าวเย็นยังไม่ได้กินกันเลยครับ สวัสดีครับ ฝนหยุดตกแล้วครับเพื่อนๆ วันนี้อาหารเป็นมื้อค่ำของเรานะครับ มีอะไรบ้างครับ
ผัดผัก ต้นอ่อนของเม็ดทานตะวัน
ว้าว
แล้วก็ไข่คั่วกุ้ง
เก๋
น้ำพริก ปลาป่น น้ำพริกปลาป่น ซอส น้ำขุ่นมาก
Good morning. ดูกิ่งไม้ที่หล่นลงมา เวลากางเต็นท์นะครับ กิ่งไม้พวกนี้อาจจะทำให้เต็นท์เนี่ย ชำรุดหรือทำให้เราบาดเจ็บได้นะครับ ไม้หล่นลงมา เดี๋ยวพาเพื่อนๆเดินชมลานนะครับ สโลปลงไป นะครับรถธรรมดาก็สามารถขึ้นลงได้ นี่จะเป็นลานฝั่งซ้ายมือ ลานโซนขวามือก็เป็นป่า เราลงมาหน่อยก็จะมาเจอสี่แยกตรงนี้ก็จะมีโซน ป่าอีก2โซนนะครับ ลานที่เป็นป่าโซนฝั่งซ้ายจะมีห้องน้ำอยู่ด้านซ้ายครับตรงนี้เป็นลานโซนด้านขวา ดูความใสของน้ำครับ Coffee แกงจืด จิบกาแฟแลวิว แสงมาแล้วครับ หิวแสงหิวแสง ลำธารลึกประมาณ3 เมตร เดี๋ยวจะว่ายไปตรงนู้นแล้วว่ายกลับมานะครับ เย็นสบายชิลมากเลยครับ น้ำลึกอยู่นะเนี่ย
ก็ลึกตรงนั้นลึก
เริ่มเก็บของแล้วครับ